สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมคะว่า เอ๊ะทำไมเรานอนเยอะแล้ว แต่ตื่นมามันยังเพลียๆง่วงๆอยู่เลย หรือบางคืนก็นอนไม่หลับพลิกไปพลิกมา มันส่งผลกับชีวิตประจำวันเราเยอะเหมือนกันนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ จากข้อมูลบทความวิจัยต่างๆ เกี่ยวกับการนอนที่มีผู้ฟังส่งเข้ามาให้เราด้วย
ครับ สวัสดีครับ คือจากข้อมูลที่ได้รวบรวมมาเนี่ย มีประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยครับ อย่างแรกเลย จริง ๆ แล้วเรื่องการนอนเนี่ย คุณภาพมันสำคัญกว่าจำนวนชั่วโมงที่เรานอนซะอีกนะครับ แม้ว่าจะมีงานวิจัยที่พูดถึงเรื่องพันธุกรรม อย่างยีน DEC2 ที่ทำให้บางคนต้องการนอนน้อยกว่าคนทั่วไป อันนั้นก็ส่วนหนึ่งครับ แต่ข้อมูลส่วนใหญ่เลยเนี่ยชี้ไปทางเดียวกันว่าพฤติกรรมของเราเนี่ยแหละ แล้วก็สภาพแวดล้อมที่เราพอจะปรับเปลี่ยนได้ คือกุญแจสำคัญเลยครับผม
อือหืองั้นวันนี้เป้าหมายของเราก็คือจะมาสกัดเอาแก่นความรู้หรือว่าเคล็ดลับดีๆ จากข้อมูลเหล่านี้ให้คุณผู้ฟังเข้าใจแล้วก็นำไปปรับปรุงการนอนของตัวเองได้จริง ๆ นะคะ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลย ที่หลาย ๆ แหล่งข้อมูลพูดตรงกัน คือเรื่องที่ว่าคุณภาพสำคัญกว่าปริมาณ อันนี้มันเป็นยังไงคะ
ใช่ครับ ชัดเจนมากเลยในกรณีของคนที่มีภาวะหยุดหายใจขณะหลับ หรือที่เรียกว่า sleep apnea นะครับ คือข้อมูลเขาบอกว่าต่อให้คนกลุ่มนี้ ใช้เวลาอยู่บนเตียง 8 ชั่วโมงเต็มๆเลยนะ แต่ถ้าสมองเขาต้องคอยปลุกตัวเอง เพราะว่าหยุดหายใจ ขาดอากาศ เป็นร้อยๆ ครั้งต่อคืน แบบเนี้ยคุณภาพการนอนมันก็ต่ำมากๆครับ ตื่นมายังไงก็เพลียอยู่ดี
อ๋อค่ะ
เพราะมันเหมือนกับว่าร่างกายเราไม่ได้เข้าสู่ช่วงหลับลึกจริง ๆ เลย ซึ่งช่วงนี้แหละที่สำคัญมากๆสำหรับการฟื้นฟูซ่อมแซมส่วนต่างๆ ของร่างกาย
เข้าใจเลยค่ะ แล้วมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งเขาก็ตั้งข้อสังเกตไว้น่าสนใจนะคะว่าไอ้ความรู้สึกสดชื่นตอนตื่นเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบว่าส่วนบุคคลมากๆ บางทีตื่นมาแล้วอาจจะยังมึนๆงงๆนิดหน่อย อันนี้ก็อาจจะยังถือว่าปกติ แต่สัญญาณที่ข้อมูลบอกว่าชัดเจนกว่า คือถ้าเราระหว่างวันเนี่ยรู้สึกง่วงเหงาหาวนอนบ่อยๆ หรือว่าวันนั้นรู้สึกอารมณ์มันแปรปรวนง่ายผิดปกติ อันนี้น่าจะเป็นตัวบอกได้ดีกว่าว่าคุณภาพการนอนเราอาจจะมีปัญหาจริง ๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ถ้าอาการง่วงกลางวันมันรบกวนชีวิตประจำวันมากๆ หรืออารมณ์เหวี่ยงง่ายแบบต่อเนื่อง อันนี้เป็นสัญญาณที่งานวิจัยหลายชิ้นย้ำเลยครับว่า ควรจะต้องพิจารณาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หรือคุณหมอดู ทีนี้เรามาดูกันต่อเรื่องผลกระทบระยะยาวกันบ้างดีกว่าครับ ซึ่งข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยก็ค่อนข้างต้องบอกว่าน่ากังวลพอสมควรเลย
ผลเสียที่ว่านี่มันร้ายแรงขนาดไหนคะ จากข้อมูลที่ได้ดูมา
ครับ ข้อมูลหลายชิ้นเลยครับ เชื่อมโยงการนอนไม่พอ หรือการนอนที่ไม่มีคุณภาพแบบเรื้อรังเนี่ยกับความเครียดสะสม และก็การอักเสบในร่างกายนะครับ ซึ่งตรงนี้มันเป็นเหมือนบ่อเกิดของปัญหาสุขภาพอื่น ๆ ตามมาอีกเยอะเลย มีงานวิจัยที่ชี้ชัดว่ามันกระทบสมองเราโดยตรงเลยทำให้ความจำ สมาธิ การตัดสินใจต่างๆ มันแย่ลงไปหมดเลยครับ
อือหือ
แล้วก็ยังเพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายขึ้นด้วย จากอาการที่เรียกว่าหลับในหรือ microsleep นะครับ
หลับใน microsleep นี่คือยังไงคะ
คือมันน่าสนใจมากครับ มีการอธิบายกลไกไว้ว่าสมองเราเนี่ย มันจะเหมือนกับปิดสวิตช์ตัวเองไปเป็นช่วงสั้นๆ อาจจะแค่ไม่กี่วินาที โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยครับ มันเกิดขึ้นได้เวลาที่เราอดนอนมาก
โห ฟังดูอันตรายเหมือนกันนะคะ
ๆ ใช่ครับ แล้วนอกจากเรื่องสมองแล้วเนี่ย ข้อมูลยังชี้ชัดไปที่เรื่องภูมิคุ้มกันด้วยครับ ว่ามันจะอ่อนแอลงทำให้เราป่วยง่ายขึ้น แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังต่างๆ อย่างชัดเจนเลย ทั้งโรคหัวใจ เบาหวาน ความดันโลหิตสูง บางงานวิจัยถึงกับตั้งข้อสังเกตเรื่องความเชื่อมโยงกับความเสี่ยงมะเร็งที่อาจจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
โห ครอบคลุมไปหมดเลยนะคะเนี่ย
ครับ แล้วก็แน่นอนครับ ปัญหาทางสุขภาพจิตอย่างเช่นภาวะซึมเศร้า อันนี้ก็มีความเชื่อมโยงกับการนอนไม่ดีด้วยเหมือนกัน
ฟังดูแล้วเรื่องนอนนี่เป็นเรื่องพื้นฐานมากๆเลยนะคะ แต่ส่งผลกระทบกว้างกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยจริง ๆ แล้วในแหล่งข้อมูลพวกนี้เขาพอจะมีคำแนะนำหรือเคล็ดลับง่าย ๆ ที่เราพอจะทำตามได้บ้างไหมคะ เพื่อปรับปรุงการนอนของเราให้มันดีขึ้น
มีเยอะเลยครับ เขาเรียกรวมๆกันว่า สุขอนามัยการนอนที่ดี หรือ sleep hygiene ซึ่งเป็นสิ่งที่หลาย ๆ แหล่งข้อมูลแนะนำตรงกันเลยครับ ข้อแรกสุดเลยคือเรื่องของตารางเวลาที่สม่ำเสมอ พยายามเข้านอนแล้วก็ตื่นนอนให้เป็นเวลาใกล้เคียงกันทุก ๆ วัน แม้แต่วันหยุดนะครับ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งบอกว่า แค่เรานอนตื่นสายในวันหยุด ต่างจากวันธรรมดาสักชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ย ก็ส่งผลกระทบกับนาฬิกาชีวภาพในร่างกายเราได้แล้วครับ
อ๋อ จริงเหรอคะ แค่ชั่วโมง2ชั่วโมงเองนะ
ใช่ครับ ข้อ 2 คือการผ่อนคลายก่อนนอน อันนี้สำคัญมาก มีบทความหนึ่งเปรียบเทียบได้ดีมากครับ เขาบอกว่าเหมือนเครื่องบินที่ต้องค่อยๆ ลดความเร็วก่อนจะลงจอด ร่างกายเราก็เหมือนกันครับ ก่อนนอนควรจะลดกิจกรรมที่มันต้องใช้ความคิดเยอะๆ หรือว่ากิจกรรมที่มันกระตุ้นร่างกาย กระตุ้นสมองมากๆ ลงไปก่อน
อือฮึ แล้วมีอะไรที่เราควรจะหลีกเลี่ยงเป็นพิเศษไหมคะ ก่อนนอน
ครับ ข้อ 3 ก็คือเรื่องของการหลีกเลี่ยงตัวกระตุ้นต่างๆ อันดับแรกเลยคือคาเฟอีน อันนี้คลาสสิกมาก ข้อมูลระบุชัดเจนว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังประมาณสัก 10 โมงเช้าไปแล้วเนี่ย ไม่ควรดื่มแล้วครับ เพราะว่าค่าครึ่งชีวิตหรือ half life ของคาเฟอีนเนี่ย มันค่อนข้างนานครับ คือประมาณ 6-8 ชั่วโมง หรือในบางคนอาจจะนานกว่านั้นอีก แปลว่าถ้าเราดื่มกาแฟตอนบ่ายๆเนี่ย ตกกลางคืนคาเฟอีนมันยังอยู่ในร่างกายเราอยู่เลย
โห นานขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับผม ส่วนต่อมาคือแอลกอฮอล์ อันนี้บางคนอาจจะเข้าใจผิดว่า เอ๊ะ ดื่มแล้วมันช่วยให้หลับง่าย หลับเร็วขึ้นหรือเปล่า จริง ๆ คือมันอาจจะช่วยให้เราหลับเร็วขึ้นนิดหน่อยครับ แต่ข้อมูลยืนยันตรงกันเลยว่า มันไปทำลายโครงสร้างการนอนของเรา โดยเฉพาะช่วงการนอนหลับฝันหรือ REM sleep ทำให้เราหลับไม่สนิท ตื่นบ่อยกลางดึก คุณภาพการนอนโดยรวมแย่ลงครับ
อ๋อ เข้าใจผิดมาตลอดเลยนะเนี่ย
ครับ แล้วก็อีกอย่างคือการออกกำลังกายหนักๆ อันนี้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงสัก 3 ชั่วโมงก่อนนอนนะครับ เพราะมันจะไปกระตุ้นให้ร่างกายตื่นตัวเกินไป
ค่ะค่ะ แล้วพอดีฉันเจอข้อมูลในบทความหนึ่งเขาพูดถึงเรื่องการกดปุ่ม snooze ตอนนาฬิกาปลุกด้วยค่ะ เขาบอกว่ามันไม่ดีเหรอคะ
อ่า ใช่เลยครับ ข้อมูลนั้นถูกต้องเลย การกด snooze ซ้ำๆเนี่ย มันเหมือนการทรมานตัวเองเปล่าๆเลยครับ เพราะมันทำให้สมองเราสับสน คือพอเรากด snooze แล้วกลับไปหลับต่อเนี่ย ร่างกายมันเหมือนจะเริ่มวงจรการนอนใหม่อีกครั้ง แต่แป๊บเดียวก็โดนปลุกอีกแล้ว มันไม่สมบูรณ์ สุดท้ายตื่นมาก็จะยิ่งรู้สึกไม่สดชื่น เพลียกว่าเดิมอีกครับ
อ๋อมิน่าล่ะ
ใช่ครับ ทางที่ดีคือควรจะฝึกตัวเองให้ลุกทันทีที่นาฬิกาปลุกครั้งแรกเลย อาจจะยากหน่อยช่วงแรก แต่ฝึกไปเรื่อยๆ จะดีกว่าครับ แล้วก็มีอีกเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจกับงานวิจัยครับ คือถ้าเราเป็นคนชอบคิดนู่นคิดนี่กังวลเรื่องต่างๆ ก่อนนอน จนทำให้นอนไม่หลับเนี่ย เขาแนะนำให้ลองเขียนระบายความกังวล หรือจดสิ่งที่ต้องทำในวันพรุ่งนี้ลงในกระดาษสักแผ่นก่อนนอน เหมือนเป็นการเคลียร์สมองเอาขยะความคิดออกไปก่อน สมองจะได้ปลอดโปร่งพร้อมสำหรับการพักผ่อนมากขึ้นครับ
โหเป็นเทคนิคที่ดีเลยนะคะ เดี๋ยวต้องลองเอาไปใช้ดูบ้างแล้วล่ะค่ะ แล้วมีเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยอื่นๆ อีกไหมคะ อย่างเช่น เรื่องการงีบหลับตอนกลางวัน หรือที่เรียกว่า power nap ที่เห็นพูดถึงในหลาย ๆ แหล่งข้อมูลเลย มันมีประโยชน์จริงไหมคะ
Power nap นี่มีประโยชน์มากครับ โดยเฉพาะกับคนที่อาจจะนอนกลางคืนมาไม่ค่อยพอ หรือว่ามีเหตุให้ต้องตื่นเช้ากว่าปกติ การได้งีบสั้นๆ ระหว่างวันเนี่ยช่วยให้ร่างกายสดชื่นขึ้นได้เยอะเลยครับ
แล้วควรงีบนานแค่ไหนคะ
ข้อมูลส่วนใหญ่แนะนำว่าควรงีบสั้นๆ ครับ ประมาณสัก 20-40 นาทีกำลังดี ไม่ควรนานเกินไปกว่านี้ เพราะอาจจะทำให้ตื่นมาแล้วรู้สึกมึนงง หรือที่เรียกว่า sleep inertia ได้ แล้วก็มีข้อควรระวังอีกอย่างคือ ไม่ควรงีบหลังช่วงบ่ายแก่ๆ ครับ อย่างเช่นหลังบ่าย2โมงไปแล้ว เพราะมันอาจจะไปรบกวนการนอนของเราในตอนกลางคืนได้ทำให้นอนหลับยากขึ้น
อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วเรื่องความฝันล่ะคะ มีข้อมูลพูดถึงไหมคะว่าการที่เราจำความฝันได้บ่อยๆ เนี่ย มันเป็นสัญญาณที่ดีหรือไม่ดีกันแน่คะ
เรื่องความฝันนี่ก็น่าสนใจครับ คือ การจำความฝันได้บ้างเนี่ย ถือเป็นเรื่องปกติธรรมดามากๆครับ ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ แต่ก็มีงานวิจัยบางชิ้นนะครับที่เริ่มตั้งข้อสังเกต ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่ายังต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมกันต่อไปนะครับ ว่าการที่เราจำความฝันได้บ่อยมากผิดปกติ หรือว่าฝันแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆเนี่ย มันอาจจะสะท้อนถึงการทำงานของสมองบางอย่างที่เปลี่ยนไป หรืออาจจะบ่งบอกถึงคุณภาพการนอนที่ไม่ดีนัก เช่น อาจจะมีการตื่นตัวสั้นๆ บ่อยครั้งระหว่างที่เรากำลังฝันอยู่ เลยทำให้จำฝันได้แม่นยำขึ้น
อ๋อ เป็นไปได้
แต่โดยทั่วไปแล้วนะครับ การที่เราตื่นมาแล้วลืมความฝันไปเนี่ย เป็นเรื่องปกติมากๆเลยครับ ไม่ต้องกังวลอะไรเลย
ค่ะ สรุปแล้วจากการเจาะลึกข้อมูลชุดนี้ที่เราดูกันมาเนี่ย ก็เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะว่า คุณภาพการนอนนี่มันสำคัญมากๆจริง ๆ ผลเสียของการนอนไม่ดีก็มีมากกว่าที่เราคิดเยอะเลย แต่ข่าวดีก็คือมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราสามารถปรับปรุงได้ด้วยตัวเอง ผ่านการปรับพฤติกรรมตามหลักสุขอนามัยการนอนที่ดี หรือ sleep hygiene อย่างที่ได้คุยกันไป ซึ่งก็มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์สนับสนุนอยู่เยอะเลยนะคะ
ใช่เลยครับ แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจจากข้อมูลชุดนี้นะครับ คือส่วนใหญ่เนี่ยข้อมูลจะมุ่งเน้นไปที่เรื่องของพฤติกรรมส่วนบุคคลเป็นหลักเลย แต่ก็มีบทความบางชิ้นที่เริ่มแตะๆไปถึงปัจจัยทางสังคม หรือปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา ที่มันก็ส่งผลกระทบต่อการนอนของเราได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งตรงนี้มันอาจจะทำให้เราต้องกลับมาคิดต่อนิดนึงว่า เอ๊ะ ในโลกยุคปัจจุบันที่มันซับซ้อนวุ่นวายขนาดนี้เนี่ย การที่เราจะนอนให้ได้ดีเยี่ยมตามตำราเป๊ะๆ ทุกคืน มันเป็นไปได้สำหรับทุกคนจริง ๆ หรือเปล่า หรือบางทีเราอาจจะต้องหันมาให้ความสำคัญกับการสร้างความยืดหยุ่น หรือว่าหากลยุทธ์ในการฟื้นตัว resilience เมื่อการนอนของเรามันไม่ได้สมบูรณ์แบบในบางคืน ซึ่งเป็นมุมที่ข้อมูลชุดนี้อาจจะยังไม่ได้ลงลึกเท่าไหร่นะครับ
อื้อหือเป็นประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็ชวนให้ขบคิดต่อจริง ๆ ค่ะ ก็หวังว่าข้อมูลที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังนะคะ หากคุณผู้ฟังมีประสบการณ์ส่วนตัวคำถามหรือมีความคิดเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการนอน หรือข้อมูลที่เราได้พูดคุยกันไปในวันนี้ ก็สามารถแบ่งปันกันเข้ามาได้เลยนะคะ ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยค่ะ
ครับ แล้วก็ถ้าชื่นชอบเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดการเจาะลึกประเด็นน่าสนใจอื่นๆ ในครั้งต่อไปครับผม
สำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ